มีคนไปเจอนะคะพี่เอิร์ธน้องมิกที่สวนสยามว่ากำลังถ่ายทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะระหว่างรอคิวรอกล้องหรืออะไรเนี่ยแหละเขาก็คือยืนกอดกันใต้ร่มเดียวกันนะคะทุกคนแดดก็ร้อนนะแต่ก็ยังกอดกันให้ความอบอุ่นกันด้วย <laughs> ครั้งนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าเอิร์ธมิกจะได้ขึ้นไปเล่นม้าหมุนหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าจะนั่งอยู่บน รถเดียวกันหรือว่าจะขี่ม้าหรือจะอะไรเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
อายอยิง
ขอให้พระเจ้าลงโทษมึงอย่างหนักพระเจ้าลงโทษมึงอย่างหนัก
คือตอนเด็กอะกลัวมากเคยโดนผีหลอกและสิ่งที่ผมทำก็คือด่าผีจ้า
ใช่
เดี๋ยวนะพิธีกรงงมาก พิธีกรงงมากสรุปมันมีตัวอะไรบ้าง สวัสดีครับผมเฟยภัทรนะครับก็เรียกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้มาเป็นพิธีกรรายการใหม่ของ vivo นะครับ V Snap Snap ทุกความเป็นคุณนะครับรายการที่จะให้คุณนะครับได้มาปลดปล่อยความเป็นตัวเองพร้อม Snap ทุกความเป็นคุณให้โลกได้รู้นะฮะ
แสดงว่าคลิปที่แฟนคลับถ่ายมาเป็นคลิปตอนเปิด
ผ่าน mission ต่างๆที่จะให้สมาร์ทโฟน vivo ของเราเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกความเป็นตัวเองให้คุณได้เฉิดฉายเพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีความเป็นตัวเองที่โลกไม่เคยเห็นวันนี้นะครับเฟยไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราครับเอิร์ธมิกครับผม
มาว่านะเป็นคลิปตอนเปิด
เอ๊
เนี่ยเป็นฉากเปิดที่แฟนคลับมาถ่ายมา
กูไม่ห้ามแล้วได้ไหมกูไม่ห้ามแล้วได้ไหม
สวัสดีครับผมเอิร์ธ
อยู่หน้าม้าหมุน
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีเฟยด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมมิกครับผมสวัสดีพี่เฟยคร
โอ้โหพี่เอิร์ธหล่อมาก
ครั
บ
ครับ
ับสวัสดีครับ
โอ้
มารยาท
เฮ้ยผม
ครับ
ดี
ถามก่อน
ฮะ
ทำไมพวกคุณถึงเลือกสยาม Amazing Park
เราอยากกลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
เออ
ใครเครียดนี่ไงโอ้โหมีทั้งม้าหมุนมีทั้ง
อุ้ย
roller coaster
roller coaster ด้วยคุณไม่เรียกรถไฟเหาะเลยนะมาอินเตอร์เลย
เออ
มาอินเตอร์แบบว่าเอออยากมาพักผ่อนสักหน่อย
อินเตอร์ ใช
อา
อยากอยากก่ลับมาเป็นเด็กสามขวบ
่
อ่า
เออ
อืมตอนนี้ก็สามขวดนะ
ได้เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ย ผมจะให้พวกคุณได้กลับไปเป็นเด็กเต็มที่
ถามจริง
เพราะวันนี้ผมมีเรียกว่าเป็น mission ให้คุณเนี่ยเรามีสาม mission แล้วก็เราจะมีการเก็บคะแนนใครที่แพ้เนี่ยวันนี้มีบทลงโทษแน่นอนและ mission แรกของเราครับผม mission แรกให้ถ่ายรูปอีกฝ่ายนั่งม้าหมุนโดยจะ
อ่า
อ่า
ต้องมีหน้าม้าติดมาด้วยสามตัว
หน้าเฟยใช่ไหมเนี่ยหน้าเฟยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่หน้าม้านี้หน้าของม้าอันที่สองนะครับผมแล้วต้องถ่ายรูปในบ้านผีสิงนะครับโดยที่เฟยเนี่ยจะมีรูปผีให้ผมจะให้พวกคุณสองคนนะครับจำและเข้าไปถ่ายตามให้ได้มากที่สุดหรือว่าถ้าครบแล้วใครออกมาทำเวลาได้ดีที่สุดก็ชนะไป
โอเค ครับ อา
นะครับผม่ และเกมนี้มีชื่อ mission ว่า Let's Snap
Let's snap
Let's snap
แต่ว่าคุณจะถ่ายรูปไม่ได้ถ้าคุณไม่มีมือถือของคุณคุณมีไหม
ฮะ มี
มีมือถือหยิบของคุณออกมาโชว์เพราะผมมีของผมแล้ว
เอ้ยมีเหมือนกันครับผมเออ
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหรออันนี้อะไรเนี่ย
สีทอง Starry Gold ครับผมผมไม่ได้มาคนเดียวผมมีโทรศัพท์คู่ใจมาด้วยนะครับผม
เออ
vivo ว าย สาม สาม ที ครับผม
เฮ้ย vivo Y สามสาม
เออ
T
ของผมก็มีเหมือนกันไม่น้อยหน้ามิกแน่นอน
อันนี้อะไร
ของผมเป็นสีดำ Mirror Black
ครับ เออ
เออ วายสามสาม
ว้าว
ที บอกเลยว่าปังแน่น่อนแบบแข่งกันไหม
เฮ้ยสีดำเท
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณเนี่ยเก็บ
เฮ้ย
vivo ว าย สาม สาม ที ของคุณให้ดีเพราะว่านี่คืออาวุธลับของคุณที่จะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามของคุณ
ครับ
ได้เลยจ้ะ
อ่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรก Let's Snap กันเลย
<laughs> ชุดพี่เอิร์ธพร้อมลงน้ำมากอะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บน mission หนึ่งแล้วนะครับ mission Let's Snap คิดว่าชนะไหมเกมนี้
ครับ แน่นอนมันจะถามอีกเหรอ
เหรอ
อย่าเพิ่งพูดไป
คุณมิกพูดหน่อยว่า
ฮะ
mission นี้มันยากง่ายกับคุณยังไง
ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ท่าทางของคุณนี่เหมือนหลุดออกมาจากหนังพีเรียด
ล้มวัวมือเปล่าก็ทำมาแล้ว
คือถึงแม้ว่า mission นี้จะมีความยากไม่ว่าจะเป็นการหมุน
คือคุณต้องเปิดเปิดแฟลชทำไมฮะขอโทษที
เปิดให้โชว์ว่าเออมีกล้องมีแฟลชนะเออ vivo ว
เอ อ
าย สาม สาม ที นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องนี้ไม่ธรรมดาเพราะเขามีกล้องถึงสามกล้องด้วยกันเอ้ยและความละเอียดอ่ะมีมากถึงห้าสิบล้านพิกเซลเลยเออเดี๋ยวม้าหมุนเนี่ยผมจะเก็บให้หมดเลย
ครับ เฮ้ย ครับ พร้อมไหมสองคน
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเกมแรกของเรานะครับ Let's Snap ไปเลย
ครับ
โอ้ ท่าถ่ายพี่เอิร์ธ
เอ้ยดีมากดีมากรูปนี้เอาอีกอีกเออโพสดีโพสดี
เห็นปะ
เมนเทอร์เอิร์ธปิวสุด ไหนไหนเป็นไง พี่เอิร์ธดูดีอยู่นะ ซูมอะไรขนาดนั้นอะ
จบไปแล้วเกมแรกของเราเป็นยังไงบ้างสองคน
บอกเลยว่าท่าน้อยอ่ะไม่ใช่เอิร์ธมิกอืมต้องท่ายากไว้ก่อนแคมเปญนี้คือการถ่ายรูป
ครับ
เออ
เออการเคลื่อนไหวต้องชัดแจ๋วไม่มีกระตุกไม่มีสะดุด
เมนเทอร์เอิร์ธเมนเทอร์เอิร์ธ
ดูรูปเมื่อกี้หน่อยดีกว่าเรามาเช็คคะแนนกันหนึ่งสองสามม้าสาม
อ่ะได้
เออแต่สีภาพสวย
ตัวอ่า
เรียบร้อย
อันนี้ก็คือได้ไปหนึ่งคะแนนของมิกอะเป็นหนึ่ง
เอาต้องได้มาสามตัวนึงอุ้ย
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่มาค้าให้สามพอเป็นม้าสามตัวไม่ใช่ไม่ใช่ม้าค่ะ
อันนี้เห็นตั้งแต่ในที่น้องมิกถ่ายในจอแล้วแล้วว่าแบบ
อ๋ออ๋อโทษทีนะพี่เอิร์ธนะพี่เอิร์ธ
ทรง curve ดีอ่ะน้องมิกถ่ายรูปดี
อ่ะยอเอง
ขอให้พระเจ้าลงโทษมึงอย่างหนักพระเจ้าลงโทษมึงอย่างหนักค่ะ
เกมแรกนะครับ Let's Snap ของเรานะครับได้ไปทั้งคู่คนละหนึ่งคะแน
เย
น
้
คือผมต้องให้คะแนนทั้งสองคนจริงๆเพราะว่าของคุณเนี่ย vivo ว าย สาม สาม ที เนี่ยมีกล้องหลังทั้งหมดสามตัวกล้องหลังเนี่ยความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซล
โอ
โอ
แล้วยังมี
้
้
เลนส์ bokeh
เออ
super macro อีกด้วย
เออ
โอ้
เรียกว่าถ่ายออกมาแบบทั้งชัดและสวยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่นะครับสำหรับเกม Let's Snap ของเราไปกันเลยไป
ขำอะไรกัน บ้านผีสิงเคยเข้าตอนมัธยมตอนนั้นกลัว
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้านผีสิงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับเอิร์ธกับมิกต้องมาทำภารกิจกันโดยการถ่ายรูปผีนะครับในโหมด Night Mode นั่นเองนะครับมาแล้ว
พี่เฟยเปลี่ยนโหมดเสียง ถ่ายผีสิงห้าตัว
เต็มสิบอะสเกลความกลัวผีให้เท่าไหร่
คือตอนเด็กอะกลัวมากเคยโดนผีหลอกและสิ่งที่ผมทำก็คือด่าผีจ้า
ทำไมอะ
<laughs> ด่าแบบด่ายับเลยอะเออ
มึงมารบกวนเวลานอนกู
ใช่ตอนนั้นมันตีสองแล้วอีกวันหนึ่งมีสอบหกโมงเช้า
กลัวป่ะ
ชอบใจไม่นะเพราะรู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีสสารจับต้องได้ลูบคลำได้จับต้องได้ลูบคลำได้
เออ
นี่ผีใช่ไหม
ผีค่ะ
ผมมีรูปให้คุณดูคุณต้องเข้าไปถ่ายผีออกมาห้าตัวโดยการใช้โหมด
รูปได้ทำได้ <laughs> เหมือนร้องเพลงบาทเดียว
night mode คือถ้าถ่ายออกมาไม่ชัดเนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะครับผีตัวแรกอยู่ที่ต้นไม้อ่า
โอเค อ่า
อ่า
ผีตัวที่สอง
อันนี้มันเหมือนเฟสอ่ะ
เฟดดี้คูเกอร์
อ๋อเฟรดดี้ครูเกอร์
ผีที่สามแดกคิล่า
ลูซูล่า
อ่าสี่
โอเค
ผีดาราผีถ่ายสตูเนี่ยมีแฟลช
นี่มันยุคสองพันยี่สิบสองแล้วนะ
โอเค ผีแฟด
อันนี้ผีแฟลชพังอันนี้มืด อันนี้คือผีลูกกง
อ่ะผีลูกกงโอ
ผีลูกกง
อ่าคุณต้องถ่ายออกมาห้าตัวใน
เค
night mode ให้ชัดด้วย vivo วาย สาม สาม ที เดี๋ยวผมจะเข้าไปด้วย
แต่ผมอาจจะงงได้นะผมอาจจะมองเฟยว่าเป็นผี
ถ้าคุณถ่ายผมมาเนี่ย
เออ
คุณโดนตัดคะแนนนะ โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยเริ่ม
พี่เอิร์ธแรงนะ
ครับ
เกม Let's Snap ป้าแต่คนแรก ป้าแต่คนแรก
เอ้ยนี่ไม่ใช่
แค่มีลูกกง <laughs> น้องมิกตกใจ
มันต้องมีออกมาจากหน้าต่าง
เฮ้ยไหนผีต้นไม้อันนี้ไงเดคิวล่าทุกคนเจอแล้ว
ตกใจเก่ง
อ่าไหนหมด
แต่ตอนเด็กๆรถไม่ดูเลยนะรถกอดคนข้างหน้าแล้วก็หลับตาเดิน
นี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
แต่พี่เอิร์ธไม่กลัวจริง
เรานับที่เวลาด้วยนะครับเรานับที่เวลาด้วยนะ
แล้วก็เปิดแฟลชเลยดิ
เฮ้ยทางนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจทางนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
อ่า
พี่เฟยบิวเก่งอ่ะ ทำไมสว่างจังอ๋อเขาเปิดไฟหรือเปล่า
ครบแล้วเดี๋ยวขอนับก่อน
ถ้ามั่นใจว่าครบแล้วออกได้เลยครับออกคนแรกครบที่สุดชนะไป
เปิดไฟไว้ถ่าย ว่าจริงๆมันมืดกว่านี้นะ
มั่นใจไหมถ้าไม่มั่นใจคุณต้องกลับไปเก็บให้ครบ
แต่รู้สึกว่าขาดไปหนึ่งตัวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วอ่ะออกก็ออก
อ่ะผมโอ้โอเค
อ่าเลยครับตอนนี้เราออกมาเรียบร้อยแล้วเรามาสรุปคะแนนกันหน่อยดีกว่าอ่ะมา
ครับ
อ่ะผีอะไรคะผีดารา
ดูของใครก่อนดี
ของมิกก่อนเพราะมิกออกมาก่อน
วะผีแฟดอะไรอะ
อ่ะมิกออกมาก่อน
ละกัน
นี่ตัวแรกครับ
ตัวแรกอันนี้ผีหลากสีอ่ะถูกต้องตัวที่สองผีคนคุก
ถูกต้อง
ผีคนคุก
ผีคนคุก
โอเค
อ่า
แดกคูล่า
แดกคูล่า
ดราคูล่า
แดกคูล่ามีไหม
มีจ้า
ตอนนี้สามตัวนะครับสี่นะครับผีแฟดอยู่ไหนผีแฟดมีไหม
ครับ
อ่าแล้วว่าแล้วพี่เอิร์ธขาดตัวนี้
ถ่ายมา
เราไม่เห็นถ่าย
คนคุกมีไหม
มีคนคุก
มี
คนคุกมีตอนนี้คะแนนเท่ากันสี่ต่อสี่แต่เนื่องจากว่ามิกออกมาก่อนเกมนี้มิกชนะไป
ใช่แล้ว วู้ บอกเลยว่าไม่ว่าจะมืดขนาดไหน vivo วาย
ครับ ครับ
สาม สาม ที เอาอยู่
คือตอนนี้นะผมรวมคะแนนให้ก่อนในเกมแรก
อ่า
Let's Snap ของเรานะครับตอนนี้มิกมีคะแนนรวมหกคะแนน
ครับ
แล้วเอิร์ธนะครับมีคะแนนรวมตอนนี้หนึ่งคะแนนเท่านั้น
เยอะมากนะ
มันยังมีอีกหลาย mission
เยอะมากนะ
ใช่ไง
ยังมีอีกสอง mission ที่เราต้องไปทำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู
เออ หกคะแนน
mission ที่สองกันนะครับว่าคือ
ครับ
mission อะไรนะครับไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่เครื่องเบรกแดนนะฮะเรามาคุยเรื่องซีรีส์ที่พวกคุณสองคนเนี่ย
เคยเล่นไหมเนี่ยเหมือนจะไม่เคยเล่น
อ่า
เล่นด้วยกันหน่อยดีกว่า
เรื่องพินัยกรรมกามเทพ
ถูกต้อง
เออ
ครับเป็นไงบ้างมิก
สบายดีครับ สบายดีครับ
คุณรับบทพิธีกรแทนผมแล้วด้วยเหรอ
นิดหน่อย
เป็นยังไงอะ character ของพวกคุณเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างมิก
character ผมมาชื่อกร
ครับ
เขาก็จะเป็นคนที่เหตุผลสูงมากๆแล้วก็คอยควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ดี
เอ อ อ่ะแล้วคุณล่ะ
ผมเนี่ยรับบทเป็นวิน อย่างพี่เอิร์ธแต่ใจเย็นใช่ไหมเอาผมก็คือ
ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆหน่อย
เอาผมก็คือ
แล้วก็ character เป็นผู้ติดอ่างด้วย
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่นะ
ก็เป็นคนใจร้อน คนขี้โมโห คนเจ้าอารมณ์แบบโมโหร้อนอ่ะแบบเงี้ย แล้วก็จะมีความแบบเป็นผู้นำสูง
อ่า ตอนนี้ผมอยากถามอีกอันหนึ่งพวกคุณมี
ครับ
เอ็ม วี ที่ร้องเพลงด้วยกัน
อ่า
แล้วก็เล่นด้วยกันด้วยถูกไหม
ใช่
ใช่
เอ็ม วี ชื่อเพลงว่าอะไร
ไม่ไกลหัวใจ
ไม่ไกลหัวใจ
ไม่ไกลหัวใจมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันจะเล่าว่าคนข้างๆนี่แหละที่สำคัญแล้วก็เห็นความสำคัญของคนข้างอ่ะงงไหมงง
งง
งง <laughs> พูดตามกันเพื่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกคุณได้ดู
ไม่เป็นไร
เอ็ม วี กันอีกรอบหนึ่งแต่ เอ็ม วี นี้นะครับเกี่ยวกับ mission ของเราด้วยนะครับ mission ของเราครับเน่ชื่อ
ยังไง
mission ว่าไหลไหลลื่นลื่นอ่า
อ่า
และเกมของเรานะครับ mission ของเราชื่อว่า เอ็ม วี สั้นแต่ความจำฉันเยอะ
เออ
เอ อ คือคุณเป็นคนแบบมึนง่ายไหม
อ่า
เป็นคนที่ไม่มีสติง่ายมากกว่ามากกว่ามึน
แต่ไม่เป็นไร vivo
มี
ว าย สามสาม
มีกลับแบบโจ๊ก
ที
เนี่ย
เลย
มันไหลลื่นอยู่แล้ว คุณจะดูหมุนหมุนยังไงคุณก็สามารถดูได้คมชัดเดี๋ยวให้พวกคุณขึ้นไป
นะครับ
ขึ้นไปดู
standby ด้านบนเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลย
โอเค ได้
เอาละครับตอนนี้ทั้งสองคนนะฮะก็คืออยู่บนเครื่องเบรกแดนพร้อมที่จะเล่นเกมของเราเรียบร้อยแล้วคุณรู้ไหม
ครับ
น้องมีคือกล้องไม่จับคือแบบ
ว่าการที่คุณดู เอ็ม วีของคุณเนี่ยมันชัดขนาดไหนความคมชัดของหน้าจอแอล
ไม่ได้อ่ะ ตลอดท่าแบบมีท่าตลอด
ซีดีขนาดใหญ่ หกจุดห้าแปด นิ้วความละเอียดแบบ Full เอช ดี ไหลลื่นไม่มีสะดุดกินแบตก็น้อยเรียกว่ากดเลื่อนได้แบบไม่มีสะดุดเลยทีเดียวนะ
โอ้พี่เอิร์ธแค่นั่งยังหล่อ อืม
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นคุณเก็บรายละเอียดของ เอ็ม วี คุณให้ดี
ครับ
ลงมาปุ๊บผมจะถามคำถามถ้าพร้อมแล้วนะครับผม
จะถามว่าอะไรนะ เสียงใครเสียงมิกเหรอ หรือว่าเป็นเสียง ซาว น่าจะเสียงซาวหรือมั้งไม่น่าจะมา
มิกไหวไหมมิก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 ใจเย็น
พี่เอิร์ธจะแบบ
เข้าสู่ช่วงของ mission ของเรานะครับเราจะมีทั้งหมดห้าคำถามคำถามแรกนะครับใน เอ็ม วี มีลูกโป่งสีอะไรบ้างครับ
น้ำเงินขาวครับ
ฟ้าขาว
และคำตอบที่ถูกต้อง
เอาคิดว่ามีชมพูอ่ะจำได้ว่ามีชมพู
ไม่มีใครถูกผิดหมดเลยข้อที่สองนะครับหมีที่มิกหนุนผูกโบ ลายอะไรนะครับหนึ่ง
ตอนนี้จับหัวจับหัว
สอง สาม
ไม่รู้
ใครก่อนใครก่อนเออตอบก่อนนะครับ
ลายสก๊อตสีดำสลับขาว
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่
ลายสก๊อตถูกแต่ไม่ใช่สีดำขาวมิกครับ
ไม่ใช่ เป็นสีน้ำตาลมีคาดแดงด้วยนิดนึงแล้วก็มีน้ำตาลเข้ม
จริงปะ
เฮ้ย
แล้วก็เป็นสีครีม
ถูกต้องครับ
อุ้ยมันใกล้เคียงกันมากเลยอะพี่เอิร์ธตอบก็ใกล้เคียงอะ
ละเอียดมาก ละเอียดมาก พร้อมไหมครับคำถามที่สามครับนอกจากตุ๊กตาหมีแล้วในฉากที่ถ่าย เอ็ม วี มีตุ๊กตาอะไรอีกครับสาม สอง หนึ่งยกมือ
ไม่รู้จะจะไม่ได้
มิกก่อนนะครับ
มีตุ๊กตาไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
มีหมอนมีจระเข้มีตัวฉลาม
ผิดนะฮะเอิร์ธ
แจ็ค
ไม่มีนะมีแค่ตุ๊กตาหมีใน เอ็ม วี
มีตุ๊กตาอีกหนึ่งตัวคือปลาฉลาม
เดี๋ยวนะพิธีกรงงมาก พิธีกรงงมากสรุปมันมีตัวอะไรบ้างสรุปก็คือคำตอบนะครับมีตุ๊กตาหมี
มีหมีก็ฉลาม
อีกหนึ่งตัวคือตุ๊กตา
ปลา
ปลา
ฉลาม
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 ซึ่งเมื่อกี้มิกตอบฉลามอ่ะมิกถูก
พี่เอิร์ธบอกว่า <laughs> พี่เอิร์ธจะได้คะแนนไหมวันนี้
คำถามต่อไปดีกว่า
ได้นะ
เพื่อเราเอาให้ได้สักคะแนนหนึ่งซีนแรกที่เป็นภาพจากซีรีส์นะครับเป็นซีนที่ทั้งคู่กำลังทำอะไรอยู่นะครับสามสอง
ขึ้นบันได
หนึ่งยกมือครับยกมือครับ
ก็นั่งอยู่บนรถแล้วมีแบบทุ่งหญ้าสีเขียวอ่ะ
ขึ้น เอาเหรอ เออใช่ต้องมี
เป็นคำตอบที่
ใช่หรอ
ขึ้นบัน
ผิด
นั่งกินขนมอยู่
เอาเหรอ
ผิด
ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดวัดขึ้นบันไดวัดไม่ใช่
ขึ้นป่าในป่าผมใส่เสื้อสีน้ำเงินปะไม่น้ำเงินเขาเรียกว่าฟ้าคราม
<laughs> ไม่รู้ มั่ว
เอิร์ธมิกเดินในป่าใส่เสื้อยีน
น้องมีความจำดีมาก
มิกเนี่ยตอบมาคือเดินเข้าไปอย่างเดียวก็ให้มิกไปครึ่งคะแนน
ก็คือได้หนึ่งคะแนน
ก็ได้หนึ่งคะแนนนะครับ
ครับผม
มีความจำดีมากฉันจำไม่ได้สักอัน
ผมและคำถามสุดท้ายนะครับข้อที่ห้านะครับซีนจบของ เอ็ม วี ใครเป็นคนกอดใครก่อนนะครับสาม
พี่เอิร์ธเจ้าขอขอ
สอง หนึ่งยกมือ
พร้อมกัน
ไม่ใช่
คำตอบที่ถูกต้อง
ไม่พร้อม
เอา
ใครก่อนใครก่อน
แล้ว
กอดผมกอดก่อน
ก่อน
เอิร์ธกอดก่อน
กอดก่อนเอ๊ะ
อ่า
สรุปคะแนนกันให้หน่อยนะครับตอนนี้นะฮะคะแนนรวมของเรานะครับ
คำถามคือแบบยากมาก
เอิร์ธเนี่ยได้ไปทั้งหมดสามคะแนน แต่มิกนะครับทำคะแนนไปตอนนี้สะสมรวมได้สิบเอ็ดคะแน
โอเค
น กลับบ้านเลยได้ไหม
ยัง
คือยอมรับเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยคือความจำก็คือเป็นเลิศนะ
ก็ต้องบอกเคล็ดลับหน่อยแล้วแหละ
ครับ
นี่เลยฮะเพราะว่า
อ่า
vivo วาย สามสาม ที นะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์
จำ
นะครับที่ให้ประสิทธิภาพแบบทรงพลังมากๆนะครับผมตอนดูเอ็ม
จำเก่งมากเราจำไม่ได้สักอัน <laughs> จำได้แค่ลูกโป่งน่าจะมีสีชมพู
วี นี่คือบอกเลยว่าเร็วแรงไม่กระตุกเลย
แถมนะครับชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์นะครับเขาเล็กเพียงหกนาโนเมตรเท่านั้น
หกนาโนเมตรเองเหรอ
หกนาโนเมตรป่ะทำให้เขาเนี่ยเร็วแรงแบบจึกจึกจึก
เ
เฮ้ย
จึกกว่าปกติที่สำคัญนะครับประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ
ออ
โอ้ลดการใช้พลังงานได้ด้วยเราดูคะแนนสะสมรวมไม่ได้แปลว่าตอนนี้เอิร์ธแพ้นะมันยังมีแข่งขันได้อีกนะเรายังมีเกมอีกนะเรายังมี mission ที่เราต้องทำนะครับ
เออ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปอีก mission กันเลยครับไป
ไปเลย
เล่นน้ำแล้ว
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องเล่นสุดท้ายแล้วก็ mission สุดท้ายของเราแล้วนะครับ
ครับ
โอ้หวาดเสียว
สไลเดอร์ครับผมคุณ
คนอีสาน
ทำไมอะ
สไลเดอร์
สไลเดอร์
ตัวอะไร
เกมนี้นะครับชื่อ
โอเ
ครับ
เกมว่า
ค
Slide Me Down นะครับผมเรามาดู
อ่า
mission นี้กัน mission Slide Me Down นะครับจะมีคะแนนสิบคะแนนสำหรับผู้ชนะ
โอ
ตอนนี้คะแนนรวม้สะสมนะครับมิกมีคะแนนรวมสะสมสิบเอ็ด
โอ้ยอายจังเลยอ่ะ
ส่วนเอิร์ธเนี่ยสามคะแนน
สาม
ทั้งคู่จะถูกปล่อยตัวจากสไลเดอร์นะครับมาพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
แล้วมียิ้ม
อ่า
เก็บไปเลยสิบคะแนนเอาแบบไม่ต้องเล่นนะกติกาเสริมถ้าเอิร์ธสามารถยืนบนสไลเดอร์สไลด์ลงมาได้ผมให้คุณชนะเลย
ตายนะตายนะ ตายได้เลยนะ
ถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้วนะครับขึ้นไปที่สไลเดอร์ได้เลย
ผมดูจากที่เขาเล่นแล้วเนี่ย
เห็นความคิ้วอ่ะ
ผมอาจจะชนะแต่หลังกับผมน่าจะแพ้
ผมว่าคุณน่าจะชนะเพราะว่าคุณได้เปรียบทางสรีระคุณ
เพรียว
คุณเพรียวกว่า
แต่ถ้าถามว่าเรายอมไหมไม่ยอมกันนะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ชี้ชะตาฟ้าลิขิต
ขีดตาบาลิขิต
พร้อมแล้วไป
อุ้ยไม่เคยเล่นอันนี้เลยว่าน่าหวาดเสียวจัง
มาว่ะมิกมาว่ะ
อุ้ยมิกเร็วมาก
มิกมาว่ะอุ้ยโดด
น้องมิกเร็วมาก
มาเร็ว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 
แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครว่ายว่ายได้ไหม เดินเหรอ
Easy chair ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่
เอ้า
แล้วแล้ว
และคนที่ชนะไปดีเอิร์ธครับ
เอ๊
ให้ให้ให้เขาเถอะให้เขาเถอะ
เป็นไงคุณ
ตูดอยู่เหมือนกันนะตูดอยู่เหมือนกันนะโอ้
ซึ่งตอนนี้เราชนะแล้วเราขิงหน่อยสิ
ขิงหน่อยข่าวด้วยละกันข่าวด้วยละกันบอกเลยว่าผมไม่มาเล่นๆนะจ๊ะ
เอาละครับมาสรุปกันอีกทีนะครับผมสำหรับ
ครับ
แกท่าหยอกคือแบบ
เกมเมื่อกี้นะครับ Slide Me Down นะครับ
ครับ
คนที่ชนะไปคือดีเอิร์ธครับผมก็เก็บไปเลยสิบคะแนน
เย้อารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย
บอกเลยมาเหนือ
ดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยนะไม่เป็นไร่นะ
นี ตอนนี้เรามาสรุปผลรวมกันหน่อยดีกว่า
อ่ะได้ครับ
ตอนนี้เนี่ยมิกทำคะแนนสะสมรวมได้สิบเอ็ดคะแนน ดีเอิร์ธเนี่ยทำไปได้สิบสาม
สาม
สามคะแนน
คะแนนเพราะฉะนั้นผู้ชนะก็คือ
มีบอกเอ้ยเล่นมาได้หลายเกม
บอกไม่ได้อยู่ดี
อ้าว
ทำไมอ่ะ
มีเกมหนึ่งเหรอ
เทปนี้เป็นเทปแรกคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะมีกฎกติกาพิเศษเนี่ยเสริมขึ้นมา
ซึ่งพวกเราไม่รู้เหรอ
คุณไม่รู้
จับกดน้ำแม่งเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆคือรายการเราชื่อรายการ V Snap Snap ทุกความเป็นคุณ
อ่า
เออ
รูปของพวกคุณสองคนเนี่ยผมได้ snap เก็บไว้ในนี้แล้วผมมีรูป snap ของพวกคุณเนี่ยอยู่ในนี้สองรูปมันจะมีรูปหนึ่งนั้นที่มีคะแนนพิเศษอยู่อ่า
กี่คะแนนกี่คะแนนก่อน
ห้าคะแนนผมจะเปิดรูปให้พวกคุณเลือกเป่ายิงฉุบให้เลือก
อ๋อ
คน
ก่อนเป่ายิงฉุบเลย
ชูชูชุบอ่าผมได้เลือกก่อน
ชูชูชุบ เดี๋ยวครับนี่คือ
นี่
เออ
รูปตรงสไลเดอร์ล่าสุดเมื่อกี้นะครับและเราย้อนไป
ใช่แล้ว
เว้ยรูปดีมาก
อีกรูปหนึ่งนี่ เลือกมาหนึ่งรูป
นี่เลยรูปนี้
รูปนี้เลยเหรอคุณมิกคุณต้องเลือกรูปนี้แล้วนะ
อ่า
ถามทำไมอะ รูปที่มีคะแนนซ่อนไว้และจะทำให้คนที่ได้คะแนนนี้นะครับพลิกกลับขึ้นมาชนะได้แน่นอนคือรูป
แต่รูปม้าหมุนรายละเอียดเยอะอะ
มาหมุน
อย่า เพราะว่ามีตัวอักษร vivo อยู่ข้างล่างหรือเปล่ารูปม้าหมุน
มีผู้ชนะแล้วก็ต้องมีผู้แพ้ และมีผู้แพ้เราก็จะมีบทลงโทษ บทลงโทษของเรานะครับ เราจะให้น้องมิกของเราเนี่ยนะฮะเต้นเพลง That's Why มิกครับ
That's why.
ถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับ ผมจะยกพื้นที่ฟลอร์นี้ให้คุณนะฮะคุณสามารถเฉิดฉายเท้าไฟได้เลย ถ้ามิกพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้น้องมิกครับ
เฉิดฉายเลยนะมิก
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่มี prop
นี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย น่ารัก
อ่าน่ารักเลย
เอ้
เอ๊ะ
ย
เอาตรงนะ
เหมือนน้องมิกเคยเต้นในโฆษณาปะ
เราไม่ตรงเป็นไง
ใช่ไหม
โอ้ย
เพลงมันไม่จบเอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าจบลงไปได้ด้วยดีนะครับพวกคุณได้มาปลดปล่อยความเป็นตัวเองกับ vivo ว าย สาม สาม ที แล้วก็ได้เป็นผู้ทดลองใช้จริงด้วยในวันนี้
เป็นไร
ผมบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยเร็วแรงมากนะครับเพราะเขามีชิปเซ็ต
เป็นไร โอ้
Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ แล้วเขา
ครับ
อ่า
มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่าเด็ดมาก
อะไร
ๆ นะครับ คือ Extended RAM ครับผมเออทำให้เรานะครับ
อ่า เออ
เล่นเกมฟังเพลงดู YouTube เนี่ยลื่นไหลไม่สะดุดเลยครับผม
ครับผม
และที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าที่เราผ่านทุก
จ้ะ
mission ได้แบบนี้ เพราะว่า วาย สามสาม ที นะครับเขามีกล้องชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเอ้ย
เฮ้ย
เออ แล้วก็อีกอย่างมีหลายโหมดให้เลือก
ครับ
โอ้ ทั้ง night mode ทั้งกลางวันกลางคืน
ครับ เลนส์ทั้งหมดสามตัว
ใช่ด้วยสาม
ใช่
นะ
ตัว
สามตัวมีห้าสิบล้านพิกเซล
บอกเลยว่า ใช่ฮะ ห้าสิบล้านพิกเซล
แล้วก็มี
โบเก้
นะครับแล้วก็
portrait
แล้วก็มี super macro ด้วย
ใช่
ใช่
โอ้โห
แล้ว บอกเลยว่าเครื่องเดียวอยู่
น่าใช้ขนาดนี้นะครับ
อ่า
เออ
ผมมีกิจกรรมพิเศษมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
เออ
กติกาง่ายๆเพียงแค่บอกฟังก์ชันที่คุณชื่นชอบใน vivo ว าย สาม สาม ที หนึ่งอย่างในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้
อ่า
ทางช่องทาง Facebook YouTube นะครับพร้อมติด Hashtag vivo v snap x earth mix นะครับแล้วก็
อุ้ย รูปลอย
Hashtag vivo ว าย สาม สาม ที ลุ้นรับรางวัลรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นจำนวน สามรางวัลนะครับแล้วก็
อุ้ย
vivo วายสามสาม
อุ้ยรูป
ที
น่ารั
Stanley Go หนึ่งรางวัลนะครับตั้งแต่
ก
ยี่สิบ เมษายนนะครับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับรูปโพลารอยด์สามรางวัลนะครับพร้อมลายเซ็นอ่า
อ่า สำหรับราคานะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ
ชิงโชคอย่างนี้ไม่เคยได้เลยดวงไม่เคยมี
เพราะ vivo วายสาม สามที นะครับ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ฮะเท่าไหร่นะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สำหรับใครนะครับที่เขาสนใจนะครับ
ครับ
สามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ
ครับสามารถไปซื้อได้เลยที่ vivo Brand Shop ทุกสาขานะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับย้ำกันที
ครับ
vivo ว าย สาม สาม ที นะครับผมเรียกว่าฟีเจอร์โหดมากๆทีเดียววันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหมวันนี้
ครับ
สนุกมากนะ
สนุกมากเหรอ
ทั้งถ่ายรูปทั้งแบบ adventure ขนาดนี้
เออ เออ
อืมอ่ะมิกล่ะ
บอกเลยว่า
เอาแย้ว เอาแย้วเอาแย้ว
อันนี้นะ ถามจริงๆเลยแปลว่าอะไรวะ อันนี้คือ
สุดยอดไปเลยครับ เยี่ยม
เยี่ยมไม่ได้
กินข้าว
หิวข้าว
วันนี้นะครับก็เรียกว่าสนุกสนานได้กลับมาเปิดความเป็นคุณออกมานะครับผมขอบคุณ
ครับ
vivo วาย สาม สาม ที แล้วก็ขอบคุณสยาม Amazing Park ด้วยนะฮะเอาละครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับหมดเวลาลงแล้ว
คุณพี่เอิร์ธหล่อจังเลยอะ
เอิร์ธแล้วก็มิกมากๆนะครับที่มาร่วมรายการเป็นแขกรับเชิญของ อี พี แรกของเรานะครับรายการที่จะ snap ทุกความเป็นคุณให้โลกได้รู้สำหรับ อี พี หน้านะครับเราจะไปไหนแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับติดตามได้ อี พี หน้า V Snap จะ snap ทุกความเป็นคุณให้โลกได้รู้จ้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะมี อี พี สองไหมอ่ะ น่าจะมีนะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการใหม่ที่พี่เอิร์ธน้องบิ๊กได้ไปร่วมก็คือ V Snap Snap ทุกความเป็นคุณจาก vivo นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ <laughs> พี่เอิร์ธน้องมิกก็เคยได้ไปไลฟ์กับของ vivo แล้วเนาะแต่ครั้งนี้ก็คือได้มาทำเป็นรายการกับ vivo เลย ก็อย่างที่เราเห็นตั้งแต่ สี่ เมษาว่ามีแฟนคลับไปเจอพี่เอิร์ธน้องมิกที่สวนสยามเนาะว่าแบบน่ามีถ่ายรายการอะไรสักอย่าง แล้วก็ตอนนี้ก็รู้แล้วก็คือรายการของ vivo นั่นเองนะคะ ก็น่ารักสดใสมากๆเลยนะเล่นเกมแบบว่า จริงๆก็ ไม่ได้มีการแบบอ่อนข้อให้กันใด ๆ เลย แต่ว่าคือน้องมิกอะเล่นเกมเก่ง <laughs> น้องมิกเล่นเกมเก่งความจำดี แล้วก็รอบสุดท้ายก็คือเป็นเหมือนกับว่ารอบตัดสินเนี่ยก็คือเป็นพี่เอิร์ธเขาก็ไวกว่าเนาะในเรื่องของแบบน่าจะเกี่ยวกับพละกำลังอะไรเงี้ยก็อาจจะไวกว่านะลุยน้ำได้เร็วกว่าก็เลยได้คะแนน <laughs> สุดท้ายไปก็เลยกลายเป็นฝ่ายชนะไปนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้โรสก็ดูจากสีสีคอนเซปต์รายการนะคะสีคอนเซปต์รายการที่เขาใส่เขาก็จะใส่เป็นโทนขาวฟ้าเหลืองอะไรประมาณนี้ ก็เลยคิดว่าอีกอันนึงที่ไปมีคนไปเจอพี่เอิร์ธน้องมิกอะกำลังวาดรูปอยู่ที่แกลเลอรี่อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะเป็นรายการของ V Snap อันนี้เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ที่โรสคิดนะคะว่าเป็นไปได้อาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เขาก็มีทีมงานเขาถ่าย ไอ จี Story เนาะแล้วก็ลงประมาณว่าเป็นแบบอ่า new เป็น another โปรแกรมทีวีเนาะเป็นโปรแกรมทีวีอีกอีกรายการหนึ่งอะไรเงี้ยที่เขาพูดในอ่า ไอ จี Story เนาะที่เขาเขียนแคปชั่นไว้ ก็เลยคิดว่า อ่ะอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็น อี พี สอง หรือเปล่าจะได้เห็นพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ แสดงมา snap ความเป็นคุณอะไรอย่างนี้อีกนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนอ่ะแล้วเขาก็มีกิจกรรมด้วยเนาะก็คือไปคอมเมนต์ ติดแฮชแท็กอยู่ใต้อ่า YouTube หรือว่า Facebook ของอ่า V Snap อันนี้นะคะ เพื่อที่จะลุ้นรับโพลารอยด์ที่มีรูปของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ แล้วก็รูปน่ารักมาก <laughs> อยากได้เหมือนกันต้องไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะทุกคนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีดวงด้านนี้ แต่ก็ลองดูนะคะ ผู้โชคดีอาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย